ดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบก่อนส่ง ให้คุณลูกค้านะครับสำหรับ เตาทำ ขนมครกสิงคโปร์นะครับขนมครกสิงคโปร์นะครับลูกค้าเตาตัวนี้จะใช้เป็นขนมครกธรรมดาก็ได้นะครับก็คือเปลี่ยนแค่เปลี่ยนเบ้านะครับอันนี้ตำขนมครกสิงคโปร์ลูกค้าสั่งมานะครับ อันนี้มีฝาปิดนะครับแล้วก็มีเบ้านะครับเบ้าขนมครกนะครับ แล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับอันนี้เป็นรุ่นประหยัด1หัวเตาแล้วก็ เป็นเตา นะครับเตาแรงดันต่ำเป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกนี่สังเกตง่ายนะครับเวลาปิดก็คืออย่างนี้เปิดก็ดึงมาหาเรานะครับนะเปิดก็อย่างนี้ปิดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองไฟก่อนส่งนะครับก็ทุกครั้งนะครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับไม่ว่าจะ ส่งทางขนส่ง ต่างๆเนี่ยก่อนจะส่งเราต้องลองไฟให้ลูกค้าก่อนนะครับไฟใช้ได้นะครับ นี่ครับ นะครับไฟใช้ได้นะครับ ปุ๊บนะไฟใช้ได้สวยด้วยนะครับสวยเลยนะครับแล้วก็เวลาใช้ก็แนะนำนะครับเวลาวางแผ่นกระจายความร้อนนะครับแนะนำให้ จุดตรงกลางก่อนแล้วก็วางแผ่นกระจายความร้อนแบบนี้นะครับแล้วก็มาปรับไฟกันนะฮะก็ แผ่นกระจายความร้อนแล้วก็มีเบ้านะครับอย่างนี้ครับ เบ้า อันนี้น่าจะกี่หลุมนะประมาณ18หลุมนะครับนี่เบ้าขนมครกสิงคโปร์แล้วก็ให้ฝาปิดด้วยนะครับอย่างฝั่งนี้นะครับนะครับแผ่นกระจายความร้อนที่เราให้ไปเนี่ยนะครับ เป็นเหล็กแผ่นนะครับไม่ใช่สังกะสีนะครับ แล้วก็เตารุ่นนี้นะครับสังเกตนะครับเขาจะ มีความสูงตรงนี้นะครับ พอวางแผ่นกระจายความร้อนลงไปแล้วปุ๊บ ก็จะไม่ไปบังรูนั้นนะครับเราก็ใช้ได้เลยนะครับลูกค้านี่ชมคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็สั่งเข้ามาซื้อได้เลยนะครับเรามีรุ่น1หัว2หัว3หัว4หัวแล้วแต่คุณลูกค้าจะสั่งเข้ามานะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลูกค้ามารับครับขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่วัดกัลยานะครับอยู่แถวแถว พระนครนะครับในกรุงเทพที่สั่งเข้ามานะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ